ไว้
ไม่ทันแล้ว
อ่า
เสร็จกลายเป็นอาซาไปแล้วตอนนี้
พี่ไลน์ไปบอกพี่เบนว่าบอกกับว่ากลวมถุงในมือคำนั้นโอเคค่ะ
อากาเป็นยังไงบ้างหลังจากก่อนหน้านี้ที่เราจะไปอ่ะหลายคนมองว่าเราเป็นตัวแทนหมู่บ้านแล้วเราก็ไลฟ์สดคนก็เข้าไปถามว่า
ตัวแทนหมู่บ้านในการไปเจอพี่จิน
จะได้เจอพี่จินไหมตรงนั้นมันกดดันไหมหรือว่า
ไม่กดดันครับผมเพราะเอาจริงๆตอนแรกเรา ไม่ได้คาดหวังว่า จะถึงตัวพี่เขาด้วยเพราะอย่างที่ทุกคนทราบกันคือพี่เขาค่อนข้างจะดังมากๆแล้วเราคิดว่าในวันงานพี่เขาน่าจะต้องถ่ายสื่อหลายสื่อ
อืม
แน่นอนและคิดว่ารอบๆตัวพี่เขาก็น่าจะมีแบบผู้จัดการมีพี่กาดมีอะไรแบบนี้ก็เลยคิดว่า เราคงไม่ได้เจอพี่เขาแบบ
อ่า
2 ต่อ 2หรอกครับผมแต่กลายว่าพอวันงานไปเรามีโอกาสได้เข้าไปถ่าย
ในมี moment นะ
แล้วก็โอ้ ตื่นเต้นตื่นเต้นตกใจแล้วก็ดีใจมากๆเพราะว่าพี่เขาก็ดังดังจริงดังจริงครับ
วินาทีที่ได้เห็นเขาเป็นยังไงหล่อแบบ
รอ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 คือ เอาจริงๆผมเคยมีโอกาสได้ดู MV ของพี่ๆวง BTS ละกันครับผมเราก็เห็นพี่ๆเขาแค่ในตามคลิปวิดีโอหรือตามทีวีแล้วส่วนใหญ่แต่พอมาเจอตัวจริงโอ้หล่อหล่อกว่า
อ่า
เออใส่
แล้วณ moment นั้นมันเข้าไปมันเป็นแค่ช่วงวินาทีหรือว่าช่วงเสี้ยว
โอ้สั้นๆเลยครับผมเอาจริงๆตอนแรกเราต้องบอกว่าเราโชคดีด้วยเพราะว่าตอนนั้นมันเป็นจังหวะที่พี่ๆสื่อเขากำลังเหมือนกับทำคอนเทนต์กับพี่จินอยู่แล้วเหมือนเป็นจังหวะที่แบบช่วงเปลี่ยนสื่อพอดีมั้งครับผม
อ่า
เออ
แล้วก็ใช้แก๊ปนั้นแหละ
ว่า
เข้าไปแป๊บเดียวอ่ะกลายว่าเราได้เข้าไปถ่ายด้วยก็ดีใจมากๆครับผม
เออเพราะอย่างไรคนกำลังเถียงว่าประโยคที่กราฟพูดกับพี่จินพูดอะไร
ได้ พูดอะไรไปบ้าง
ก็ไม่ได้พูดอะไรเยอะ
เราพูดว่าอะไร
พูดว่า
ก็แค่บอก thank you so much ประมาณนี้แบบขอบคุณมากที่แบบถ่ายรูปก็แอบมีแบบ love you so much ไปนิดนึง
ประโยค I love you so much คือมันมาอย่างไง
เนี่ยมันมาเองอะไม่พอเห็นหน้าพี่เขาแล้วพี่เขาหล่อจริงไงครับแล้วพอแบบ
เออ เออเออเออ
โดนตกเหรอ
ใช่แล้วเราก็เคยได้ยินแบบเพลงของพี่ๆ BTS มาหลายเพลงแล้วแต่ว่าเราไม่เคยได้มาสัมผัสตัวพี่ๆเขาแบบตัวเป็นๆครับผมพอได้เจอกันว่าพี่เขา nice แล้วก็น่ารักมากเราก็เลยโอเค
อ่า
I love you นะ
อ่าแล้วเราเห็น react เขากลับมาไหมเขาแบบหัวเราะแล้วแบบว่าดูแบบอืม
แต่เขาก็หัวเราะ <laughs>
แล้วตอนนั้นคือเราอึ้งไหม
พี่เขาคงตกใจแล้วว่าก็คงไม่คิดว่าผมจะมาบอกรักพี่เขามั้งครับ <laughs> อะไรอย่างนี้
แต่ว่าตอนนั้นกราฟก็คิดประโยคอะไรไม่ออกเหมือนกันหมายถึงว่าเราก็อึ้งมาก
ไม่ออกเราไม่ได้เตรียมอะไรเลยเพราะว่าเอาจริงๆอย่างที่ผมบอกคือเราไม่ได้คิดด้วยว่าเราจะมีโอกาสได้เข้าไปเจอกับพี่เขาเราเลยไม่ได้เตรียมประโยคไม่ได้อะไรเลยครับผมนะตอนนั้นมันเป็นแบบ
อ่า อ่า
moment แบบความรู้สึกผมตอนเข้าไปประมาณแค่5 วิเองครับแบบเข้าไปปุ๊บใช่ใช่ใช่แล้วก็
อ่า
ออก
คุยนิดนึงแล้วก็ออกเลยอะไรอย่างเงี้ยผมเลยไม่ค่อยได้คุยอะไรเยอะ
อ่า มันก็คือ blank ไปเลยหมายถึงตอนนั้นก็คือแบบว่า
แรงไม่ได้เตรียมอะไรอยู่แล้วด้วยครับ
เออแล้วพี่จำได้ไหมว่ามือพี่เขาเป็นยังไงบ้าง ละเอียดไหมมือเป็นยังไงอืม
ก็ปกติเหมือนมือคนทั่วไปครับ
นิ่มไหมนิ่มไหม
นิ่มแต่ว่าเอาจริงๆผมก็ไม่ได้แบบเก็บ detail ขนาดนั้นว่าแบบมือพี่เขานิ่มไหมอะไรอย่างนี้แต่ก็ดีใจดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้เจอ
เออ
แฟนๆหลายคนก็บอกว่าเออกำทำถึงเป็นตัวแทนหมู่บ้านของอาร์มี่ชาวไทยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยินดีครับยินดีก็ขอบคุณทุกคนมากที่เอ็นดูนะเพราะเอาจริงๆเราไม่รู้ด้วยว่าการที่แบบจะได้เข้าไปถ่ายหนึ่งต่อหนึ่งกับพี่ๆ BTS อะมันยากมากขนาดไหนครับผมแต่การว่าพอเราได้เข้าไปแล้วพี่ๆทุกคนก็แบบเหมือนดีใจไปกับเราด้วยแบบเหมือนเป็นวาระแห่งชาติอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนมากที่เอ็นดูนะครับ
อืม อืมก็คือเป็นตัวแทนทีมชาติประเทศไทยเลยนะอืม
แล้วลูก
<laughs> อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้แหละถือว่าเป็นตัวแทนเอารูปมาให้ทุกคนได้ดูแล้วกันครับ
เป็นไงบ้างเพราะว่า เออเพราะหลายคนบอกว่าเขาหล่อ
แล้ว
handsome เขาเป็นอย่างนั้นจริงไหมหรือว่าเกิน
เขา
Handsome
จริง
เป็น worldwide handsome ฉายาเขา
อืม
ใช่ handsome จริงครับ
อ่า
handsome จริงและได้ข่าวว่าพี่เขาเพิ่งออกจากกรม
ใช่
นี่ขนาดเพิ่งออกจากกรมนะครับ
<laughs>
โอ้ยังหล่อยังเป๊ะอยู่เลยครับผม
เป๊ะขนาดนั้นเหรอ
แล้วรู้ไหมว่าเรากับพี่เขาเกิดวันเดียวเดือนเดียวกัน
อ่ะใช่ผมได้ยินตอนก่อนที่จะไปที่งานแฟชั่นโชว์ครับผมเหมือนมีพี่ทีมงานมาบอกว่า เออ เรากับพี่จินอ่ะเกิดวันที่4 ธันวาเหมือนกัน นั่นแหละก็4 ธันวาหน้าตาดี
เอออ่ะโอเคไปอ่ะสมแล้วที่เจอ
ได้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 ไม่เถียง
สมแล้วที่เจอเขาแล้วรู้สึกไงบ้างหลายคนก็เลยถามว่ามือข้างไหนเป็นจับ
สองข้างครับวันนั้นน่าจะสองข้างครับผม
อ่า
พอกลับมาแล้วคนถามถึง moment นี้เยอะไหมคะ
เยอะครับผมส่วนใหญ่ก็จะถามว่ามือข้างไหนจับพี่จิน
เออ
นั่นแหละครับผมแบบขอมือนั้นได้ไหม
อืม อืม
อยากเป็นกั๊บจังเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมเยอะเยอะเยอะ
อ่า อ่า
แต่ว่าพูดถึงเรื่องชุดเราลุคเราก็กล้าวใจอยู่นะกับเสื้อตัวนั้น
ใช่ครับผม
เป็นไงคะ
ก็จะมีความเซ็กซี่เซ็กซี่นิดนึงละกันก็จะเป็นสูทเทานะครับผม match กับเสื้อตะข่ายออก see-through นิดๆแต่เป็นเสื้อตะข่ายสีม่วงเพราะว่าเรารู้สึกว่าพอเป็นสีม่วงมันจะให้ความรู้สึกเหมือนความกุชชี่มากละกันเราก็เลยเลือกเป็นสีนี้มาแล้วดันไปตรงกับที่ Creative Designer แบบพี่ซาวาโตเขาอยากจะให้เราใส่ชุดนี้ด้วยพอดีเลยก็ดีใจมากๆ
หลายคนก็แซวว่ามันเซ็กซี่ได้ไงในเมื่อใส่เต็มโอ้โหแบบว่า
อืม
ติดกระดุมถึงคอ
เออ
มันอาจจะเป็นจังหวะแหวกจังหวะล้วงอะไรอย่างเงี้ยมั้งครับอาจใช่
อ่าใช่แสงมันมาปุ๊บมันสะท้อนปุ๊บเลย
พอแสงมันเข้าปุ๊บมันก็เลยแบบ
ซิกแพค
อาจจะมีความป๊อปป๊อปแวมแวมนิดนึง
เออเขินมาเขินมาพอคนโฟกัสแบบว่าพอแบบเอะอะลองว่าเอะอะแบบเออขยับอะไรอย่างเงี้ย
เออ เขินเขินเอาจริงๆตอนแรกเราไม่เขินนะครับเราไม่ได้โฟกัสอะไรเลยเพราะว่าเราใส่ชุดนี้ไปแล้วก็ในฐานะแบบ represent ชุดของ Gucci เนาะแล้วก็ไปในฐานะแฟชั่นคนหนึ่งแต่ว่ากลายเป็นว่าพอกลับมาอ่าน feedback อะเขินตอนอ่าน feedback เนี่ยแหละ
อ่า
ว่าแบบแซวว่าแบบเอ้ยโอ้โหชุดอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะ
อืม
กลับ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
มาคนขอดูไหมคะ
ดูอะไร
คนขอดูแบบข้างใน
วันนี้ก็มีครับ
ไหนดูสิ
เอ้ย
วันนี้ก็มีวันนี้ก็มีเขาก็แบบเดินผ่านเขาแบบครับถอดสูทหน่อยถอดสูทหน่อย
เออ เออนึก
สูตรไม่จำเป็นเอาออกได้ไหม
อ่าใช่ใช่แต่ว่าผมว่าจำเป็นดีกว่าครับ
เออ แล้วรู้สึกไงบ้างว่าพอกลับมาแล้วพอเขาจัดอันดับอะ
เออเราติด 1 ใน
ความนิยมกลับก็ขึ้นมาแบบ
โอ
4
ก่อนหน้านี้คือแบบอะไรเขารู้สึกว่ายังไม่มีแต่เราก็แบบจากที่10ขึ้นมาปุ๊บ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 
้ อ่าใช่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 ก็ขอบคุณพี่ๆแฟนๆทุกๆคนละกันครับผมที่ช่วยกันปั่นหรือว่าช่วยกันพูดถึงตัวผมในงาน
เออเออ
fashion week ครั้งนี้นะครับผมทุกๆบ้านเลย ก็ขอบคุณมากๆที่เอ็นดูแล้วก็สนับสนุนกันนะครับผม
ด้วยความที่กลัฟลุ้นมาว่ามันจะมาไหมหรือว่าเพราะว่าอะไรคนบอกว่าตอนแรกมันไม่ได้อยู่ในตาราง10 คน
เอาจริงก็ไม่ได้ลุ้นหรอกครับไม่ได้ลุ้นอะไรเลยครับเราแค่ไปทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแค่นั้นพอครับผมแต่การว่าสิ่งที่เราทำไปมันส่งผลให้แบบให้พี่ๆแฟนคลับทั้งแฟนคลับเราหรืออาจจะคนที่อาจจะยังไม่เคยรู้จักเราและได้เห็นเราจากงาน
สักพักนึงมันขึ้นมาแบบ
fashion week ครั้งนี้ด้วยครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากที่เอ็นดูครับผม
ตกแฟนคลับอิตาลีได้เพิ่มขึ้นไหมคะ
<laughs> ก็น่าจะมั้งครับผมก็หวังว่าจะเอ็นดูกันนะครับเพราะว่าจริงๆ คนพี่ๆที่ไปรอข้างหน้างานกุชชี่อ่ะถ้าพูดตรงส่วนใหญ่ก็จะเป็นพี่ๆแฟนคลับ BTS ซะส่วนใหญ่แล้วก็
อืม
เราก็เลยสอนกลับมาเป็นของเรา
ทักทาย พี่ๆเขาไปบ้างครับผม
ก็เลยกลายเป็นลูกรักกุชชี่คนใหม่เลย
<laughs> มั้งครับ
อ่าอีกเรื่องหนึ่ง challenge
นะครับ
เพลงเราเป็นยังไงตกลงมันมีอ่ะ
ก็มีแล้วมี challenge แล้วครับผมมีท่าเต้นแล้วด้วยแต่ว่าผมเต้นไม่เป็น
ยังไงอ่ะ ยังไงอ่ะ
อ่ะ
เอาเราเจ้าของเพลง
อ๋อใช่เพราะ ว่าคนรอบข้างเต้นหมดตัวเองยืนขำ
ใช่ครับผมใน
ตัวเองร้องอย่างเดียวเหรอ
challenge ก็จะเป็นคนอื่นเต้นนะผมก็ไม่ได้เต้นเห็นมันจะมีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่ะถ้าพี่ให้เต้นตอนนี้เราเต้นได้ไหมย
ได้แค่เนี้ย
ครับเพลงมัน
เพลงใคร
เพ
ท่อนฮุกมันยาว
ราะจำได้แค่นี้
เออ
เออ
จริงๆเป็นยังไงบ้างพอมันมี challenge มาแล้วอยากให้แฟนๆมาร่วมเต้นกับ
ก็อยากให้ไปร่วมสนุกกันละกันครับผมเพราะจริงๆเราตั้งแต่เราทำเพลงมาเราก็ไม่เคยทำ challenge อะไรแบบนี้เลยครับผมก็หวังว่าจะชอบกันแล้วก็ไปเล่นกันเยอะๆครับผม
แต่เขาบอกว่าถ้าเจ้าของเพลงไม่ซ้อมให้เต้นคนที่เขาดูเขาก็เต้นไม่ได้ครับ
เออมันไม่มีแรงจูงใจ
<laughs> แต่ผมก็เห็นมีเต้นแล้วนะครับ
เอออ่ะเราเต้นได้ไหมยเราเต้นได้ไหมย
ได้
อ่ะ เพลง
ได้แค่นี้
อ่ะ
สักเพลงได้แค่นี้
ใช่
เอออ่ะให้เชิญชวนให้มา
อ่าทำ
challenge นี้
ครับผมก็สามารถไปเล่นกันได้แล้วนะครับผมกับ Challenge TikTok ของเพลง With You นะครับกลัฟ คณาวุฒิ featuring กับ Lazy Roxy นะครับผมก็ ใครเต้นไม่เป็นก็ไปดู ก่อนนะครับผมเพราะว่าผมสอนไม่เป็น
แล้วมาเต้น
อ่ะ คนทำไมมาแบบนี้
อ่าถามถึงเรื่องอาการปวดหลังเราหน่อยเป็นยังไงบ้างตอนนี้
อ๋อ ก็ยัง
มันเกิดจากอะไร
ไม่รู้เหมือนกันครับมันเหมือนปวดเรื่อยๆแล้วครับมันน่าจะเป็นเพราะว่าเวลาเรา แต่ก่อนเราอาจจะเป็นเด็กติดหลังค่อมมั้งครับ
อืม
แล้วพอเหมือนกับพอเรามาทำงานในวงการเงี้ยมันก็ถ้าพูดจริงๆก็ต้อง ยืดตัวแล้วกันยืดตัวทำให้ตัวเองแบบดูสง่าตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วมันอาจจะไม่ใช่ธรรมชาติของเราครับพอมันต้องฝืน บ่อยๆนานๆเงี้ยมันก็อาจจะมีอาการปวดหลังบ้าง
แล้วมีไปหาหมออะไรไหมรักษา
ยังครับยังไม่ได้ไปเลยครับ
มันปวดขนาดไหนแบบมันเรื้อรัง
มันก็ไม่ได้ปวดมากหรอกครับคือถ้าเกิดเรานั่งปกติมันก็โอเคแล้วแต่มันจะเมื่อยก็เฉพาะเวลาแบบเรายืนนานหรือว่าอาจจะต้องขยับเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อายุน้อยอะไรเริ่มทำแล้วนะ
ผมว่าอาจจะเกิดจากการที่ว่าผมตอนเด็กเตะบอลไงครับเด็กเตะบอลแล้ว เราอาจจะวอร์มไม่ถึงหรือไม่บางครั้งก็อาจจะไม่ได้วอร์มแบบ อยากเตะก็ลงไปเตะเลยอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้ร่างกายมันอาจจะตึงหรือว่าอาจจะแบบสึกหรอไปบ้างนั่นเอง
แต่ก็ยังไม่ได้รุนแรงขนาดนั้น
ยังครับผมยัง
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ